สวัสดีครับคำศัพท์เกี่ยวกับความรักนอกจาก我爱你แล้วยังพูดได้อะไรกันบ้างเงียบจังเห็นไหมล่ะนี่แหละก็เหตุผลทำไมต้องดูคลิปนี้ให้จบสวัสดีครับเราเจอกันนะครับคนที่เคยดูคลิปของพวกเราก็รู้อยู่แล้วว่าซีรีส์นี้คือไว้สอนคำศัพท์ในชีวิตประจำวันคลิปของพวกเรามีทั้งซับจีนตัวเต็มตัวย่อและซับไทยถ้าดูด้วยคอมกดข้างล่างดูด้วยมือถือกดข้างบนลองหาหน่อยนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับใครๆก็อยากมีความรักทั้งนั้นถ้าคุณแอบรักใครสักคนสถานการณ์แบบนี้ภาษาจีนพูดว่า暗恋暗恋อย่างเช่นโบโบแอบรักเราเพราะเขารู้สึกว่าเราพูดจีนได้น่ารักมาก波波暗恋我因为他觉得我说中文很可爱。波波暗恋我，因为他觉得我说中文很可爱。คุณยังสามารถพูดว่ารักข้างเดียวก็ได้รักข้างเดียวภาษาจีนพูดว่า单恋单恋อย่างเช่นโบโบรักเราข้างเดียวแต่ว่าเราไม่ชอบเขาสักนิด波波单恋我，可是我一点也不喜欢他。波波单恋我，可是我一点也不喜欢他。暗恋คืออาการแอบชอบคนคนหนึ่ง อีกฝ่ายอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้ ส่วน单恋คือคุณไปรักเขาแต่เขาไม่รับตอบ เมื่อผ่าน暗恋และ单恋ไปแล้วก็จะมาถึงช่วงกิ๊ก กิ๊กภาษาจีนพูดว่า暧昧วิธีใช้ยังไงหรอ เราพูดว่าเก่า暧昧เก่า暧昧เป็นช่วงที่เราชอบที่สุดอ้าวหลุดมาอะไร อย่างเช่นโบโบกับคนนั้นกำลังกิ๊กกัน波波正在和那个人搞暧昧。波波正在和那个人搞暧昧กิ๊กกันแล้วก็ต้องสารภาพรักใช่ไหมสารภาพรักแล้วก็ต้องคบกันสารภาพรักภาษาจีนพูดว่า告白มักจะพูดว่า A 跟 B 告白อย่างเช่นโบโบสารภาพรักกับคนที่เขาชอบแต่ว่าสุดท้ายโดนเท波波跟他喜欢的人告白，结果被拒绝了。波波跟他喜欢的人告白，结果被拒绝了。คบกันภาษาจีนพูดว่า交往มักจะพูดว่า A กับ B กำลังคบกัน A 和 B 正在交往อย่างเช่นณเดชน์กำลังคบกับโบโบนาเต๋อ正在和波波交往纳德正在和波波交往ออกไปเดทกันพวกคุณก็เป็นแฟนกันไปแล้วใช่ไหมล่ะ ภาษาจีนพูดได้สองคำ男朋友แฟนหนุ่ม女朋友แฟนสาว บางคนก็พูดสั้นๆว่า男友女友ถ้าคุณคบกันราบรื่นก็จะได้แต่งงาน แต่จาก ประสบการณ์ที่เราเจอมา คู่รัก10คู่มักจะมี8คู่ที่ต้องเลิกกัน เพราะนอกใจหรือมีชู้ เลิกกันภาษาจีนพูดว่า分手分手นอกใจพูดว่า出轨出轨มีชู้พูดว่า有小三有小三อย่างเช่น เพราะผู้ชายนอกใจ เขาเลยเลิกกัน因为男的有小三，所以他们分手了。因为男的有小三，所以他们分手了。อ๋อชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละช่วยอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหม ยังไงก็กลายเป็นคนที่ไม่มีแฟน โสด ภาษาจีนพูดว่า单身แล้วก็แฟนก็กลายเป็นแฟนเก่า ภาษาจีนพูดได้สองคำแฟนหนุ่มเก่า前男友前男友แฟนสาวเก่า前女友前女友วันนี้เตรียมคำศัพท์มาหลายคำแล้ว ทุกคนจำได้หรือเปล่า มาทบทวนกันเถอะ แอบรัก暗恋รักข้างเดียว单恋กิ๊ก暧昧สารภาพรัก告白คบกัน交往แฟนหนุ่ม男朋友แฟนสาว女朋友นอกใจ出轨มีชู้有小三เลิกกัน分手แฟนเก่าชาย前男友แฟนเก่าหญิง前女友ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ถ้าอยากเรียนภาษาจีนสนุกๆแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตาม channel ของเราด้วยนะครับ เรามีทั้ง YouTube และ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นี้นะครับ ทุกวันพุธ3ทุ่มจะมีวิดีโอใหม่ออกมาให้ชมกัน อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ สุดท้ายทุกคนอยากเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับอะไร ช่วยทิ้งความเห็นใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเค วันนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ถ้าคุณยังไม่มีแฟน ยังไม่มีแฟน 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 ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม ไม่ใช่ติดตามถูกใจลากดถูกใจ